ความยั่วของหนวดหมึกและไข่แดงเค็มมาเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูประจำร้านยำที่เดียนไปทุกครั้งต้องไม่พลาดที่จะสั่งมาลิ้มลองความแซ่บแต่ทุกวันนี้เลี่ยงออกไปข้างนอกได้เดียนก็พยายามจะเลี่ยงนะจ๊ะ เดียนเลยขอทำยำแซ่บๆกินที่บ้านแล้วกัน เมนูนี้ทีเด็ดเลยก็ต้องเป็นไข่แดงเค็มมันๆ ไม่พอเดียนใส่หนวดหมึกกรุบๆชิ้นใหญ่เบิ่มๆเคล้ากับน้ำยำรสเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีกินแล้วมันตาตื่นดีจริงๆเลยทุกคน ไม่รอช้าเราไปแซ่บกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกเตรียมหนวดหมึกให้พร้อม เวลาซื้อหนวดหมึกมาก็จะได้ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยจ้ะ หั่นแบ่งเป็นชิ้นเท่าๆกันก่อน เวลาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้หั่นง่ายนะจ๊ะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กกำลังทานได้เลย เรียบร้อยแล้วนำมันลวกกัน ต้มน้ำให้เดือดเลยนะจ๊ะ จากนั้นนำหนวดหมึกลงไปลวกได้เลย เดียนจะลวกไม่นาน เดี๋ยวหนวดหมึกจะแข็งและเหนียวจนเกินไป เมื่อหนวดหมึกงอตัวสักเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปเตรียมพริกแดงจินดาลงในครก จากนั้นโขลกให้พอแหลก จะได้แซ่บๆ เมื่อโขลกส่วนผสมแหลกได้ที่ก็เตรียมไปยำกันจ้ะ ขั้นตอนการยำ เทน้ำปลาร้าลงในถ้วยผสม ตามด้วยน้ำตาล น้ำปลา มะนาว พริกที่โขลกเมื่อครู่ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เรียบร้อยแล้วใส่หมึกที่ลวกไว้ ไข่แดงเค็ม คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บน่ากินแล้วทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีโรยผักชีฝรั่งซอย หอมแขกซอย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยเถอะ เอาละเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีเตรียมไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า พร้อมทานค่ะเมนูยำหนวดหมึกไข่แดงเค็ม หนวดหมึกชิ้นใหญ่เคี้ยวเพลินกรุบๆ เคล้ากับน้ำยำรสนัว ไข่แดงเค็มมันๆฉ่ำๆ สีสวยไม่พอเรื่องรสชาติคือที่สุด ทำตามเจ๊หมูได้เลยแซ่บเวอร์จ้า ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า